ผู้ชมค่ะวันนี้เจ๊ต้องดึงสติทุกคนก่อนนะคะเพราะทะเลสมุยมันหวานหวานจนเจ๊ต้องหยิบหลอดมาดูดน้ำทะเลให้รู้แล้วรู้รอดว่ามันเค็มหรือหวานกันแน่แม่วันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ที่แบบไปยกทีมแต่โพสต์รูปสองคนโถไม่รู้จะเรียกว่าภาพคู่หรือภาพประกาศสถานะแฟนดีคุณผู้ชมคะพอพี่หลิงลงรูปคู่เจนี่แบบโอ้โหแม่ยกทีมไปเที่ยวแต่เลือกลงคนนี้คนเดียวใจเจ๊เต้นแรงมากแล้วมีประโยคหนึ่งที่แฟนๆเอามาแซวกันพี่คลั่งรักกว่าอยู่แล้วคลั่งรักแล้วไม่มีใครสู้ได้เอาแม่แต่หลิงเคยพูดเองแคปชั่นเองรูปก็ลงเองอีกนี่มันไม่ใช่คลั่งรักละนี่คือขอสมัครเป็นสามีแห่งชาติแบบสมัครด่วนนะคะคอมเมนต์แฟนๆแรงกว่าคลื่นทะเลบอกเลยสิ่งที่ลง IG ว่าแรงแล้วคอมเมนต์แฟนคลับแรงยิ่งกว่าแรงแบบเจ๊ต้องนั่งยกธูป9ดอกสาธุคราวหน้าขอรูปคู่ชัดๆยิ่งกว่านี้อีกนะคะลูกแฟนคลับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตายตาหลับกับเจ๊แม่ก้อยก็ไฟเขียววันนี้วันที่7ใช่ไหมครบรอบอะไรหรือเปล่าคะโอ้โหเจ๊อยากโทรถามสาราวัดเลยว่าถ้าคู่รักโพสต์รูปคู่พร้อมกันวันเดียวกันนี่ตีความเป็นครบรอบได้ไหมคะช็อตแม่ก้อยที่สุดของที่สุดมีคนเอาสัมภาษณ์เก่าของแม่ก้อยมาพูดถึงอีกตอนนั้นแม่ก้อยบอกว่าตอนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานแต่อนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแม่ไม่ขาดโอ้ยแม่โดนใจเจ๊จริงๆเปิดประตูบ้านรอว่าที่ลูกเขยแล้วหนึ่งแล้วตอนนี้กระแสแฟนคลับพูดแบบแม่ก้อยได้ลูกเพิ่มแล้วแน่ๆไฟเขียวยิ่งกว่าไฟจราจรหน้าเซ็นทรัลเจ๊ขออนุญาตยืนปรบมือแบบพิธีกรในงานแต่งนะคะเรามาวิเคราะห์แบบเจ๊ไฝใส่เกียร์6กันหน่อย 1. ไปสมุยยกแก๊งแต่ลงรูป2คนลูกเอ๋ยนี่มันไม่ธรรมดาใครไปเที่ยวกับเพื่อนเป็นกลุ่มแล้วลงแค่รูปคู่กันบ้างคะไม่มีค่ะ 2. ลงรูปวันที่7เหมือนกันถ้าไม่ใช่วันครบรอบก็ต้องเป็นวันที่มีความหมายของสองคนเลยค่ะเจ๊ฟันธง 3. ปีที่แล้วญี่ปุ่นเดย์1ปีนี้สมุยปีหน้าอิตาลีเกาหลีบาหลีหรือจะไปจดทะเบียนกันที่อำเภอเอ้าเจ๊อย่าหลุด 4. feel รูปชัดมากคือมันไม่ใช่ feel เพื่อนนะคะแต่เป็น feel เราถ่ายไว้ดูเองแต่ลงให้โลกเห็นด้วยก็ได้ทะเลสมุยเค็มมาตลอดแต่พอเจอหลิงออทะเลหวานหวานปูทะเลอาจจะเดินมาขอตรวจเบาหวานก็ได้ค่ะคุณผู้ชมพี่หลิงคะที่เอามือปิดเอวตลอดห่วงน้องออมหรือกลัวทะเลจะเห็นเจ๊ถามแทนแฟนคลับนะคะลูกน้องออมเตรียมตูพีชไปแต่ไม่ได้ใส่เพราะพรบคนคลั่งรักคุมเข้มมากเจ้าหน้าที่ชื่อหลิงคองนั่นเองฟินระดับชาติ First Anniversary กลิ่นแรงมากตอนนี้ทั้งด้อมพูดเหมือนกันหมดว่าได้กลิ่นครบรอบ1ปีแล้วจ้า มันคือกลิ่นแบบฟุ้ง หอม หวาน แฟนคลับบอกว่าถ้าครบรอบวันที่ 7 เจ๊ไม่แปลกใจเลยสักนิด และถามว่าเจ๊คิดยังไง เจ๊บอกเลย มันใช่ มันได้ มันตรงมาก ขอปิดจบแบบเจ๊ไฝสุดจัดประหลัดไม่ต้องบอก วันนี้เจ๊มีความสุขจนแปะแป้งฝุ่นบนหน้าไม่ติดแล้วค่ะ หัวใจมันฟู มันพอง มันเต้นเหมือนมีดีเจเปิดเพลง EDM อยู่ในอก หลิงออม ขอบคุณที่ลงรูปคู่ให้แม่ๆได้ต่ออายุ รูปหนึ่งเท่ากับอายุยืนไปอีก 3 ปี คลิปหนึ่งอายุยืนเพิ่มอีก 5 ปี ลงบ่อยๆนะคะลูก แม่ๆพร้อมตายอย่างสงบในอ้อมกอดความหวานของลูกเลยค่ะ ผู้ชมค่ะถ้าชอบความหวานทะเลสมุยวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือจะกด Super Thanks เจ๊ก็ไม่ห้ามนะคะ แถมจะกลับงามๆให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ